แกคิดว่าจะชนะคนอย่างฉันได้อย่างนั้นเหรอฮะไอ้กระเปียกฉันนี่แหละคือนักสู้ที่เก่งที่สุดในเมืองแห่งนี้
เฮ้ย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 
โอ้ยได้แค่นี้ก็เหรอฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อาชา อืมอ่ะคนต่อไป หืม ไม่ได้ยินที่ฉันบอกได้ไงฮะบอยเอาคนต่อไปมายังไงล่ะ นี่ใครฮะ ใคร แหมไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปลงรบเป็นคนต่อไปเองนะ อะไรกันพลังนี่มันอะไรกันฮะ
คนชั่วอย่างแกไม่สมควรที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปตายซะ
เฮ้ยพูดมากไม่หุบปาก
เออ
อาชา
เออ
อาชาชาชา
เออ
ชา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 
เออ
ชา เฮ้ย
โอ้เออ ฮอชา
อาชา
ดัชนีห้าแถวระเบิดเส้นประสาท รู้สึกยังไงบ้างล่ะความเจ็บปวดนะฮะ อ๋อฮัชชา อ๋อโช
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยฮะ
ตอนนี้แกน่ะได้ถูกตัดหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกจะตายภายในสามสิบวินาที
อะไรนะ
จงลิ้มรสความเจ็บปวดที่แกได้ฆ่าชีวิตคนอื่นไปซะ อีกยี่สิบวินาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยฉันด้วยอะไรก็ช่วยฉันด้วย
ถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้กรรมแล้ว
ฉันยังไม่อยากตาย
จงลิ้มรสความทรมานให้ถึงที่สุดซะ
เดี๋ยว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 ได้โปรดจะช่วยฉันด้วยฉันขอร้องแหละฉันยังไม่อยากตายได้โปรดได้โปรดฉันยังไม่อยากตาย